นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เทพบุตรล่าสวาทแต่งโดย Anutta ตอนที่ 20 พิษณีถึงกับหูดับเพราะความโกรธ ได้ยินเสียงวิ้งวิ้งอยู่ในหูหลังจากที่ได้ยินคำว่า มาง้อเมีย หนอย ไอ้ฝรั่งสารเลว กล้าพูด กล้าใช้คำว่าเมียกับเธออย่างนั้นเหรอ เธอควรจะเอาเข็มกับด้ายมาเย็บปากของเขา ไอ้ฝรั่งบ้านี่จะได้พูดไม่ได้ไปเสียเลย เจคอบหันมาหาเธอ ดวงตาสีเขียวมรกตเป็นประกาย เต็มไปด้วยความดีใจ เขารีบยกช่อดอกไม้ช่อใหญ่ที่อยู่ในมือเพื่อยื่นให้กับเธอ ความโกรธอย่างกรุ่นๆจนหญิงสาวหน้าแดงก่ำ แต่เจคอบ กลับคิดไปเองว่าเธอหน้าแดงด้วยความดีใจที่ได้รับดอกไม้ สวยไหม ผมตั้งใจเลือกดอกไม้พวกนี้ให้คุณเลยนะ ลูกพีช เจคอบบอกด้วยความตื่นเต้น เธอจ้องใบหน้าบักสีดา หลงตัวเอง แล้วก้มลงมองดอกไม้ เธอไม่ยอมรับมันเพราะดูท่าว่าจะราคาแพง ดอกไม้พวกนี้สวยมากจริงๆ เจคอบจับมือของเธอออกมาก่อนจะวางมันลงบนมือของเธอ เหมือนยื่นอาวุธให้ เธอพยายามสะกดความโกรธแล้ว เหมือนคลื่นใต้น้ำแต่ทำไม่ได้จริงๆ ยาก สิ้นคำคำรามนั้น ดอกไม้ช่องามราคาแพงก็ถูกฟาดลงมาที่ศีรษะของเขาอย่างนับไม่ทัน โอ๊ย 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 บักสีดาของป้าบัวผันยกมือกันใบหน้าตัวเอง แต่เสียงร้องของเขาก็ไม่ทำให้พิษณีออมมือได้ ออกไป ออกไปนะโว้ย สาวสวยที่เคยสุภาพแสนดีถึงกับหมดความอดทน ใครเป็นเมียแก อย่ามาเรียกฉันว่าเมียนะโว้ย อย่ามาเรียกฉันด้วยว่าลูกพีช ออกไปจากที่นี่ และอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะโว้ย ปาบ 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 และอีกหลายปาบ ดอกไม้ที่แสนชอกช้ำค่อยๆหลุดรุ่ย ลงเกลื่อนพื้น ป้าบัวผันรีบเข้ามากอดรัดร่างบอบบางเป็นการห้ามทับ ข้างบ้านรีบโผล่หน้าออกมาดู เพราะชอบบริโภคเผือก ไม่มีใครไม่ตกใจ เพราะจู่ๆสาวน้อยที่แสนเรียบร้อยอ่อนหวานถึงกับตะบะแตก ฟาดหัวหูบักสีดาจนมีแต่รอยแดงๆกลับไปซะพ่อคุณเอ้ยรีบกลับไปซะวันนี้ไม่เหมาะที่จะมาง้อหรอกรีบไปรีบไปเร็วๆ บัวผัน รีบออกปากไล่ปัดมือ ปัดมือไปด้วยเพราะกลัวบักสีดาจะไม่เข้าใจในคำไทยเจคอบได้แต่รีบกระโดดขึ้นรถมองช่อดอกไม้ที่เขาตั้งใจเลือกด้วยความสะเทือนใจเขาทำให้ลูกพีชโกรธเขามากมายเขาก่อเรื่องขึ้นมาเองเขาก็ต้องตามแก้ไขมันเองไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะโกรธเขาได้ถึงขนาดนี้บรรดาข้างบ้านรีบหดหัวเมื่อพิษณีมองไปรอบๆด้วยสายตาที่ขุ่นขวาง ไม่เอานะหนูสินี อย่าไป อย่าทำอย่างนี้เขาไปแล้วลูกมานี่มา พิษณียอมเดินตามป้าบัวผันราวกับเป็นหุ่นกระบอกหายใจฟืดฟาดเพราะความโกรธและเหนื่อยที่ใช้แรงไปมากมายถึงขั้นล้มล้างอะไรที่มันขวางหูขวางตาของเธอได้ ป้าบัวผันมองดอกไม้ช่อสวยที่ถูกทิ้งอย่างน่าเสียดาย ก่อนจะรีบหาน้ำเย็นๆในตู้เย็นมาให้หญิงสาวดื่มเพื่อแก้กระหายเธอดื่มจนหมดขันลมหายใจก็ยังรัวแรงเพราะความโกรธจัด หน่อยไอ้บักสีดากล้ามาเรียกเธอว่าเมียแบบนี้น่าจะกัดให้ลิ้นขาดกระจุยจะได้พูดไม่ได้ไปอีกนานๆเลย คิดด้วยความอาฆาตมาตร้าย หญิงสาวนั่งหอบจนตัวโยนอยู่นานจนลมหายใจเริ่มเกือบจะเป็นปกติจึงก้มหน้าลงกับฝ่ามือสะอื้นออกมาอย่างอดใจไม่ไหวป้าบัวผันถอนหายใจแกกอดเธอเอาไว้ด้วยความเข้าอกเข้าใจ แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเจคอบคิดจะมาที่นี่ทำไม หรือกะว่าจะมาง้อเธอจริงๆ แล้วคนเราจะรักกัน ได้โดยใช้เวลาเพียงเท่านี้นะหรือ แล้วในเมื่อรักแล้วทำไมจะต้องวางยากันด้วยเล่าทำไมไม่พูดจากันดีๆค่อยๆคบหาค่อยๆดูใจ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันไม่ได้หรอกหรือ ที่สุดเมื่อไม่เข้าใจ อารมณ์ของหนุ่มสาวจึงถอนหายใจออกมาลูบหลังลูบไหล่ของสาวน้อยเพื่อให้เธออารมณ์เย็นมากขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนจะดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ยอมรับว่าเธอเองก็ไม่เข้าใจ ก็ในเมื่อเขาชนะเธอแล้ว แล้วทำไมเขายังมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเธออีก หรือต้องให้เธอไปจากชีวิตของเขาจริงๆ เขาถึงจะสาสมใจ ใจเย็นขึ้นหรือยังละจ๊ะ เธอพยักหน้าหงึกๆ มันก็แค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แค่พอได้ออกกำลังกายได้อาละวาด มันก็ดีขึ้นมาบ้าง เธอมองออกไปนอกบ้าน ที่นั่งจากตรงนี้เห็นดอกกุหลาบสีขาวสีแดงสีชมพู ดอกโตๆที่เป็นอาวุธที่เธอใช้ตีเขาแล้วก็นึกสงสาร พอป้าบัวผันออกไปเก็บกวาดเศษซากของมันเธอจึงออกมาช่วยด้วย ด้วยว่ารู้สึกผิด ดอกไม้พวกนี้ไม่ผิดอะไรเลย คนใจอ่อนรีบเก็บเอาดอกที่ยังดูดีมาจัดช่อใส่แจกันที่หาได้แถวๆนั้น มันเป็นกุหลาบดอกใหญ่จากเมืองนอก มันสวย ราคาแพงทุกดอก เธอไม่ได้สนใจหรอก เขามีเงินจะใช้จะหาซื้อมาเท่าไหร่ก็ได้ แต่เธอไม่ควรจะมาลงกับดอกไม้ที่น่าสงสารเหล่านี้ ขอโทษนะ เธอเอ่ยขอโทษดอกไม้ ป้าบัวผันจึงหัวเราะเบาๆ ทำไปแล้วเพิ่งมารู้สึกผิดหรือจ๊ะ คำพูดของป้าบัวผันทำให้เธอคิดเปรียบเทียบกับใครอีกคน มาคิดได้ตอนที่ดอกไม้ดอกนั้นเสียหายไปแล้ว ขอโทษแล้วมันจะหายไหม มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า ทำอะไรไม่รู้จักคิด วันนั้นผ่านพ้นไปแต่เช้าวันใหม่ เจคอบก็ยังเที่ยวมาหาเธออีกอยู่ดี เขามาจอดรถอยู่หน้าบ้าน ป้าบัวผัน เขามาจอดรถอยู่หน้าบ้านของป้าบัวผันตั้งแต่ตี 5:30เหมือนเมื่อก่อน แต่หญิงสาวไม่ยอมแวะที่บ้านป้าบัวผันอย่างรู้ทันเมื่อเห็นไฟรถ เธอออกข้างบ้านแล้วจงใจไปทำงานโดยไม่แวะที่ไหน และเขาก็ไม่รู้ ป้าบัวผันออกไปดูที่บ้านของเธอแล้วนั่นแหละ ถึงได้รู้ว่าเธอออกไปทำงานแล้ว เจคอบได้แต่เดินคอตกกลับไปที่รถ รู้รสรู้ผลของการกระทำที่เขาเป็นคนก่อเรื่องขึ้นมาเอง เจคอบไม่เจอเธอเลย พอตอนเที่ยงก็ไปหาเธอที่ห้องพยาบาล แต่เธอกลับล็อกห้องพักเงียบๆ ทิ้งให้สีนวลได้แต่ยืนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม้จะรู้มาบ้างว่าพิษินีโกรธเขา แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตถึงขนาดนี้ เจคอบจึงได้แต่เดินคอตกกลับไป เขาสั่งอาหารเบาๆง่ายๆมากินในห้องเพราะเจ็บระบมลิ้น ใจก็ยังคิดถึงแต่ลูกพีชที่แสนหวานของเขา เจคอบหวังใจไว้เหลือเกินว่าเขาจะได้พบเธออีกครั้ง และมีโอกาสง้อเธอให้สำเร็จ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่มีความสบายใจ ในการใช้ชีวิตของเขาแน่ๆ จบแล้วนะคะ เทพบุตรล่าสวาทตอนที่ 20 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ เรื่องเดิมเนาะ แต่จะได้มีรายได้นะคะ ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับคนที่คอยช่วยเหลือตามมาตลอดนะ ยังมีนิยายแปลเนาะที่ช่องแมว ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าไปฟังก็เข้าไปฟังกันได้นะคะ ก็มันจะได้ช่วยๆกันเนาะ ช่วยๆกัน ให้ตามมีรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็ ยอดวิวน้อยมากค่ะ คงจะได้ประมาณสัก10 เซนเนาะต่อวันประมาณนี้ค่ะ ถ้า ตามมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกดีนะคะ ก็ลองเข้าไปฟังกันได้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ